งานวันนี้นะครับรู้สึกประทับใจซาบซึ้งใจในกำกึดของเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายนะครับ ที่ได้จัดงานขึ้นเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของหมู่เฮาชาวเหนือ ผมเคยประทับใจอยู่ว่าเชียงราย มีของดีอยู่หลายๆเรื่องครับ หนึ่งอากาศดีครับจะหันว่าวันนี้ในเชียงรายเนี่ยอากาศเขาดีดีเนาะ สอง ผู้คนอัธยาศัยไมตรีดีครับ สามสาวงามครับเชียงรายนะ วันนี้หลานผมเลยได้สาวเชียงราย <laughs> ดูแล้วเป็นผู้สร้างผู้สม ครับวันนี้ทั้งท่านทั้งหลายมา มางานนี้นะครับ มาด้วยความรักความรัก ในที่นี้ก็หมายความว่าความรักอันที่หนึ่งคือความรักของคู่บ่าวสาวนะความรักอันที่สองคือความรักระหว่างญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายฝ่ายเจ้าบ่าวและฝ่ายเจ้าสาวเกิดความรักผูกพันกัน ความรักอันที่สามเกิดจากความรักที่ ท่านทั้งหลายได้มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ความรักมันไม่ใช่สิ้นสุดนะครับ ความรักมันจะก่อเกิดเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นคำว่าครอบครัวยิ่งใหญ่ที่สุด นะหลานทั้งสองต้องสร้างครอบครัวเพื่อให้เกิด ความมั่นคงในอนาคต ก็สุดท้าย ก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาว จงมีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้หลานทั้งสองจงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะครับและก็ มีชีวิตที่รุ่งเรือง มีชีวิตที่มีแต่ความสุข นะครับสุดท้ายขอให้รักกันชั่วนิจนิรันดร์ ก็ขอให้หลานทั้งสองได้ระลึกถึงวันนี้ไว้เป็นลำดับต้นนะครับขอให้โชคดีทั้งคู่นะครับขอบคุณครับ
แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามาจากเมินหักสาวเหลือเกิน
ไปหาเงินเฮียก่อน
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ตอนย้อนปะตอนย้อนปะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
สา สาวอ้ายคนจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควายน้องเห็นใจอาย
ไปขายควายเหียก่อน
เนาะขายแล้วเนาะ
ตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน
อ่ากระต่ายจ๋า อ่าปีฮักกระต่ายขนาดเนอวันนี้ก็มาขอกระต่ายแล้วมาขอแล้วบ่ส่งคืนนะครับ
แต่วัวไถนาสอง
อยากจะถามว่าถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกระต่ายเหมือนดอกไม้ จะเรียกเปรียบเทียบเป็นดอกอะไรและเพราะอะไรคะ
เหมือนดอกกุหลาบละกันนะครับผมทั้งสวยนะครับทั้งหวานแล้วมันก็มีหนามด้วยนะครับเออคือเราต้องคอยทนุถนอมต้องดูแลดีๆนะ อ่าผมก็จะ อ่าฮักกระต่ายเหมือนปีอ่าทั้งอยากดูแลทั้งฝั่งกระต่ายฮักครับผม
เสียดายบ่ได้ไถนาน้องคงบอกว่า
ไปขายนาเฮียก่อน
เอาขายขายหมดหมดเสียงเสียงเหีย
ตอนยอนตะตอนยอ
เขาว่าตัวอ้ายเป็นคนยากไร้ บ่เคยฮักไผเลยในจาตินี้ คิดว่าจะฮักอีน้องก็กลัวเจ้าของเปิ้นมีอีน้องสาวจีมีคู่แล้วกัน
สามสี่ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้เอากับใจใจเก็บรักษา
เยี่ยวตัวหน่อยเยี่ยวตัว
คุณพ่อคุณแม่ของ ญาติผู้ใหญ่ของท่านเจ้าสาว จะว่าจะได้ครับวันนี้ จะตกลงปรงใจให้ก็หรือว่าอะไรดีครับ
ยินดีเจ้ายินดีฮับเจ้า
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบ กับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะ ขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอว่ารักคืออะไร